รวม สอง เคสปลูกผมที่หมอประทับใจ เคสแรกนะคะ คุณเฟิร์สก็คุณเฟิร์สเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของผมเว้าลึกตัว M นะคะทำให้ไม่มั่นใจไม่กล้าเปิดหน้าผากหมอใช้ graft ผมไปประมาณ สองพันสามร้อย graft นะคะ เพื่อทำการปรับรูปหน้าแล้วก็ปิดบริเวณที่เว้า ผลลัพธ์ของคุณเฟิร์สตอนนี้ครบ หนึ่ง ปีแล้ว จะเห็นได้ว่าว้าวมากๆเลยค่ะ หลังปลูกผมก็คือมั่นใจมากขึ้นกล้าเปิดผมเซ็ตผมนะคะ แถมใบหน้าก็ดูเด็กลงด้วยค่ะเคสที่สองนะคะ คุณกายนะมีปัญหาการที่จะปรับกรอบหน้านะคะ แล้วก็ปิดบริเวณหน้าผากที่รู้สึกว่าสูงเกินไป คุณกายเนี่ยหมอก็ปลูกผมไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย graft ผลลัพธ์ของคุณกายตอนนี้นะคะปลูกผมได้ หก เดือนค่ะ ผมก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้ว เห็นได้ว่ามีแบบกรอบหน้าที่ชัดขึ้นนะคะ คุณกายจากที่หล่อมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็หล่อมากขึ้นไปอีกค่ะ ดูดีมากๆเลย จริงๆนะคะ คนไข้ที่หมอปลูกผมไปอะค่ะ หมอก็ประทับใจหลายๆเคสเลยนะคะ ก็ดูดีขึ้นทุกคนเลยสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกังวลไม่มั่นใจนะคะ ผมเว้าลึกสามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะที่ BLS Hair Center ค่ะ